ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาและได้พบเธอจนวันสุดท้าย อยากเป็นคนที่ได้นั่งดูดาวข้างเธออีกหมื่นวันและไม่จมพิษเธอสักล้านครั้ง อยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ
ที่ได้รู้จักกับเขาเนี่ยรู้จักผ่านทาง โซเชียลผ่านทางโซเชียลก็คือรู้จัก
ค่ะ
เพื่อนเขาเนี่ยมีแฟน กันอยู่แล้วคือเราก็ต่างคนต่างมีเพื่อนที่มีแฟนกันอยู่แล้วเราก็โอเคมี
ค่ะ ค่ะ
ใครสวยๆสักคนพอจะให้มาคุยเป็นเพื่อนแก้เหงาได้ไหม
ให้เขาแนะนำมาใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ครับ
<laughs>
เพื่อนก็เลย
ค่ะ
ตอนนั้นส่งรู้สึกจะเป็น BB ตอนเล่น BB กันอยู่ตอนนั้นก็เลย
ค่ะ
ขอพินกันมาแล้วก็คุย แล้วก็ทำความรู้จักกันมาตั้งแต่ตอนนั้น ผ่านไปสักพักหนึ่งก็ได้เจอกันแล้วก็ประทับใจ
ค่ะ
ที่ได้เจอกันกับครั้งแรกของเขาครับ
ค่ะ
ใช่ก็เลยรู้สึกตกหลุมรักเขาตั้งแต่ตอนนั้น
ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาและได้พบเธอจนวันสุดท้าย อยากเป็นคนที่ได้นั่งดูดาวข้างเธออีกหมื่นวันและไม่จมพิษเธอสักล้านครั้ง อยู่กับฉันไปนานๆ
ค่ะก
จากวันนั้นฉันก็มองโลกไม่เหมือนเดิ
็ คบกันมา เป็นระยะเวลา 10 ปี
ม
เขาเป็นคนที่ค่อนข้างรักครอบครัวค่ะเขา
สิ่งที่สวยงามในชีวิตที่พบ
ค่ะ
สามารถที่จะ
เจอ
ไต่เต้าตัวเองพัฒนาตัวเองทำให้ครอบครัวสบายค่ะก็รู้สึก
คงไม่เหลือคุณค่าอีกแล้ว เข้ามาแทนด้วยดวงตาคู่นั้น
ดีใจ ที่
ค่ะ
ของ
วันนี้มาถึงเพราะก็
เธอ
รอมานานแล้ว ค่ะ
รอมานานแล้วนั่นเอง
ปฏิทิน
ใช่
นะคะก็รู้สึกดีใจ
จากนี้มีไว้เพื่อนับ
นะคะแล้วก็ประทับใจเจ้าบ่าวนะคะจนทำให้เกิดงานในวันนี้นะคะ
ไว้เฝ้าคอยนับนาที ของชีวิตฉันนับต่อจากนี้ที่จะมีไว้เพื่อเธอเท่านั้น ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม
เพียงขวัญ
อยากลืมตา
I love you very much.
และได้พบเธอจนวันสุดท้ายอยากเป็นคนที่ได้นั่งดูดาวข้างเธ อีกหมื่นวัน
ค่ะ
และไม่จมพิเธอสักล้านครั้ง
หนึ่ ง สอง
อยู่กับฉันไปนาน
เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วก็มีความสุข แล้วก็ข้อสุดท้ายก็เป็นคนที่สวยมากครับวันนี้
ๆนะเธอ
ก็ที่อย่างที่บอกว่าเจอเขาครั้งแรกเนี่ยแล้วเรารู้สึกประทับใจเขาก็
เป็นพันบทเพลงรอแชร์ให้เธอ
เพราะว่าเขาเป็นคนที่น่ารักแล้วก็ยิ้มเก่ง
ค่ะ
พอเจอครั้งแรกเนี่ยเรารู้สึกประทับใจเขาเลย
ต้องไปเที่ยวด้วยกัน
พอได้ คบกันจริงๆ แล้วก็ได้คุยกันศึกษากันมาเนี่ยเขาก็เป็นคนที่
เรื่องที่ยังสำคัญลูกเราที่สักวันจะเกิด
ตั้งใจทำงานแล้วก็ดูแลผมเป็นอย่างดีก็คอยให้คำปรึกษาใน
เพื่อผ่านทางสัญญาความรักของเรา
เรื่องต่างๆที่ ผ่านเข้ามาในชีวิตแล้วเราต้องการคำปรึกษาจากเขา เขาก็สามารถให้คำแนะนำแล้วก็ให้คำปรึกษาได้
ค่ะ
ในช่วงชีวิตจะมีหนึ่งครั้งที่มองเห็นได้ด้วยตา
ผมก็รู้สึก ว่ามีเขาอยู่เนี่ยมันก็ โอเค แล้วก็มีคนรู้ใจที่อยู่ข้างกายเนี่ยเราก็เลยประทับใจในส่วนนี้ของเขาครับ
ดาวที่ฉัน ยังไม่เคยเห็นมา ก่อนคอยถึงวันนั้นได้มีเธอรอดูมันด้วยกันกับฉัน ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาและได้พบเธอจนวันสุดท้ายอยากเป็นคนที่ได้นั่งดูดาวข้างเธออีกหมื่นวันไล่ไปจุมพิเธอสั่งล้านครั้งอยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ ขออยู่ในชีวิต
ก็หลังจากนี้มันก็จะเป็นการเข้าสู่ครอบครัว ก็จะขอ อยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขไปกับเขาไม่ว่าวันนั้นมันจะเป็นยังไง ก็จะขออยู่เคียงข้างด้วยกันตลอดไปค่ะ
ก็จริงๆแล้วก็ ผมก็จะบอกกับเขาว่า คือการมีเขาอยู่ตรงเนี้ยมันดีอยู่แล้ว เราก็จะดูแลเขา แล้วก็ให้คำปรึกษาแล้วก็ support เขาในเรื่องต่างๆ ที่เขาอยากจะทำเนาะ คือถ้าอนาคตเนี่ย มัน มีเรื่องอะไรเข้ามาเราก็จะอยู่เคียงข้างเขาตลอด แล้วก็อยู่ให้คำปรึกษาแล้วก็รักแล้วดูแลเขาไปตลอดครับ
นะเธอ อยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ